เทศบาลนครสงขลาก็จัดพิธีห่มผ้าองค์พระเจดีย์หลวงบนยอดเขาตังกวนค่ะ ในช่วงของเทศกาลออกพรรษาถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่อเป็นเพื่อความเป็นสิริมงคลในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะ เมื่อวานนี้บนยอดเขาตังกวนในเขตเทศบาลนครสงขลา อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา นายอนุรักษ์ไทยตรง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานในพิธีห่มผ้าองค์พระเจดีย์หลวง บนยอดเขาตังกวน ช่วงเทศกาลออกพรรษา ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และเพื่อความเป็นสิริมงคลในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของประชาชนชาวจังหวัดสงขลาค่ะ โดยในปีนี้พิธีห่มผ้าองค์พระเจดีย์หลวงบนยอดเขาตังกวน ไม่มีพิธีแห่ผ้าเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
เนื่องจากชาวจังหวัดสงขลายังอยู่ในช่วงที่โศกเศร้า จึงได้งดงานรื่นเริงทั้งหมดค่ะ โดยจะจัดเป็นพิธีห่มผ้าองค์พระเจดีย์หลวงบนยอดเขาตังกวนแบบเรียบง่าย แล้วก็ทุกคนเนี่ยมาร่วมในพิธีก็ได้มีการตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสู่สวรรคาลัยค่ะ